ไปหล่นทับตัวคนนั้น
โอ้
แต่เนื่องจากว่ากาละแมในชีวิตจริง ได้ไปเรียนภาษาเพิ่มเติมมา
โอ้ go inter
ถูกก็คือการ
ซึ่งจากที่พูดภาษาคนไม่รู้เรื่อง
ตอนนี้ก็พูดภาษาหมาได้
ไปเรียนเพิ่ม เขาไปเรียนภาษาอังกฤษมา
พูดภาษาอังกฤษ
อ๋อโอเคโอเค
แล้วจะบอกว่ามันจะเข้ากับโฟร์แองจี้ในตอนเทอม3นี่พอดี
อืม
เพราะว่าโฟร์แองจี้ของเราเนี่ยก็ไป go inter หลายประเทศ
อ่า
ทั่วโลกทั้งอเมริกาทั้งยุโรปทั้งแอฟริกาแบบหลายประเทศมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถ้าสมมติว่าเราการ์ตูนเราไปฉายแล้วกาละแมตะโกนออกมาเป็นภาษาไทยเนี่ย สมมติเขาว่าหยุดเนี่ย ฝรั่งจะเข้าใจไหม
งง
หอยออุดอหยุดมันคืออะไร แต่ตอนนี้จะตะโกนไปว่า
ค่ะ
stop
โอ้มีมาพอดีเลยค่ะ
ฮะ stop welcome อะไร
You know stop.
เขางงนะ
ไม่ใช่เขางงว่าเธอบอก stop แล้ว welcome
stop หรือจะให้ welcome กันแน่
อ๋อเออเขาจะให้หยุดหรือจะให้มาไง
มันเป็นช่วงเบื่อเบื่ออยากอยาก
อ๋อเป็นอย่าง
อืม
เดี๋ยวให้เข้าเดี๋ยวให้ออกเป็นอย่างนี้
นั้น อ๋อเป็นอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นกาละแมในพลังเสียงแข็งก็คือว่าจะเป็นแบบพูดเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ เออ
แต่เป็นคำ
เอาเป็น
อ่า
คำๆอย่าให้เป็นประโยค
คำคำ
จะยาก
อ่า
ก็จะเป็นรายการ English on Tour แล้วล่ะ
มันจะยาก ถ้าเป็นประโยคมันจะยาก
เออแต่ว่าอันเนี้ยดีมากเลยนะ
เออ
ดีไหม
เพราะเราเคยดูแบบการ์ตูนญี่ปุ่น หรือว่าการ์ตูนจากประเทศอื่นเนี่ยเวลาเขาพูดหรือมีตัวอักษรเนี่ยก็จะสมมติการ์ตูนญี่ปุ่นก็เป็นภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วก็มี
อืม ค่ะ
อ่า
ตัวอักษรเป็นญี่ปุ่นเราก็จะไม่สนใจว่าเออเราฟังรู้เรื่องหรือเปล่าแล้วก็มาพากย์เอาอีก
เราก็ฟังไม่รู้เรื่อง
อื
ทีอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยคือแบบคิดเผื่อไว้เลยไง
ม ใช่ใช่
อ๋อแสดงว่ากะละแม go inter ใช่ไหม
Yes, right.
เป็นยังไงล่ะ
เออ
Very good.
ได้สองคำใช่ไหมพี่เต็มที่
อ๋อ
Yes, no,
สองคำ
okay.
โอเค let's go now โอ
Today, thank you.
ห้าละ
เคนะเอาละค่ะอันนี้คือภาพรวมต้องบอกว่าเป็นภาพรวมแต่ว่าถ้าอยากจะชม
ค่ะ